The celebrations on the auspicious occasion of His Majesty the King's sixth cycle birthday anniversary, July twenty-eighth, twenty twenty-four Monday. Now documentary on the sixth cycle of His Majesty's birthday, Anarat Romian, episode, Wat Wakratham Sathit Worawihan, the Temple of the Tenth Reign.
วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร วัดประจำรัชกาลที่สิบ วัดประจำรัชกาลที่สิบคือ วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร มีชื่อเดิมว่าวัดทุ่งสาธิต ตามประวัติระบุว่าสร้างโดยข้าบดีชาวลาวเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า และเมื่อข้าบดีถึงแก่กรรม วัดก็ถูกทิ้งร้าง ต่อมาได้กลับมาเป็นวัดที่มีพระสงฆ์เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ในสมัยพระโสพลวชิรธรรม สาธิตฐานวโรเป็นเจ้าอาวาส ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์และได้พระราชทานนามว่าวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร ลักษณะเด่นของวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารคือมีพระเจดีย์จุฬามณีศรีล้านนาประดิษฐานอยู่ภายในวัดโดยองค์เจดีย์มีความกว้าง ยี่สิบห้า ศอก เก้า นิ้ว ความสูง สี่สิบเก้า ศอก จำลองมาจากพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ยี่สิบห้า องค์ พระอรหันตสาวกธาตุ สองร้อยแปดสิบเก้า องค์ และพระพุทธรูปทองคำอีกสององค์ รวมถึงยังมีหอธรรมวชิรเกล้าธรรมานุสรณ์ที่มีความงดงามตามแบบศิลปะล้านนาอีกด้วย